บางคนบอกว่าผมแค่นั่งฟังอ่ะไม่ได้ยิงไกลขนาดนั้น
อืม
ทำยังไงดี
อืม
ตัวนี้ตอบโจทย์ให้นะครับ คือเราสามารถถอดตรงกลางเพื่อให้มันเล็กลงได้เราสามารถ
ใช่ ครับ
adapt การใช้งานจริงได้ครับ
ถูกต้องเลย สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับ ผมมง Audiocity ครับ
ครับผมพี่มงวันนี้เราก็มีสินค้าตัวใหม่จาก Yamaha
ใช่ครับ
มานำเสนอให้ดู
มันอาจจะไม่ได้ใหม่มากในยุคปัจจุบันนะ
ครับ
เพราะว่าหลายๆคนคงทราบว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีพวกลำโพงลักษณะแบบนี้
อืม
นะครับ เป็นลำโพงประเภท Column Array นะครับตัวนี้เป็นของ
ครับ
Yamaha ตัวใหม่ คืออาจจะคุ้นเคยกับตัว Stagepas วัน เค ตัวนี้เป็นตัวใหม่ออกมาเป็น
อืม
ดี เอ็กซ์ แอล
ใช่ครับคือเขาเปิดตัวมาใหม่ด้วยกันสองตัวก็คือ DXL1K ตัวนี้แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น Stagepas 1K Mark ทู
Mark ทู ด้วยเกิดใหม่อีกแล้ว
ใช่ ใช่
<laughs> โอเคนะครับ แล้วไอ้ตัวนี้มันฟีเจอร์มันยังไงบ้างครับเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างสำหรับตัวไอ้ตัว DXL วัน เค เนี่ยตัวเนี้ยครับ
ก็คือตัวนี้จะเป็นลำโพง Active Column กำลังขับของตัวนี้ครับจะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ Amp Class D
อู้ จริงๆมัน Class D เนี่ยมันจะชอบอยู่ในตัวพวกลำโพง Active ของ Yamaha พวกรุ่นตระกูล ดี เอ็กซ์ อาร์ ดี เอ็กซ์ เอส อะไรพวกนี้นะครับ
อ่าใช่
นี่ก็มันก็เอาตัว Class D Amplify เนี่ยมาไว้ในตัว ดี เอ็กซ์ แอล เหมือนกันนะครับโดยปกติจังถ้าจำไม่ผิดว่าพวกรุ่น
ครับผม
Stagepas ทั่วไปจะจะไม่มีนะครับอ่าทีนี้มันเพิ่มแบบคุณภาพเสียงให้มันดีขึ้น
อืมอืม ใช่
ด้วยนะครับ
เรื่องของลำโพงต่างๆ
อืม
คือลำโพงนี่ก็ใช้เป็นแบบ J curve J curve Line Array
J curve J curve แบบเลยคือลักษณะของการเรียง
ในส่วนคอลัมน์
เรียงดอกข้างในนะครับข้างในมันจะเป็นดอกไซส์เท่าไหร่นะครับ
ครับ
ไซส์หนึ่ง
เอ่อหนึ่งจุดห้านิ้วสิบตัว
หนึ่งจุดห้านิ้ว สิบ ตัวเนี่ยครับชิ้นแค่นี้สิบ
ครับ
ตัว แล้วก็จากที่เห็นเนี่ยว่าจะมีท่อนตรงกลางอย่างนี้ครับ อีก สอง ท่อนทางซ้ายและขวาอย่างนี้นะครับคือมันสามารถ
อืมใช่
adapt ได้ว่าคุณจะต้องการความสูงเท่าไหร่ เพราะว่าในพื้นที่การใช้หน้างานจริงบางคนอาจจะเน้นยิงระยะที่คนคนนั่งโต๊ะนะครับ ก็อาจจะให้มันเตี้ยลงมาอาจจะเติมแค่ท่อนเดียวหรือ
อืม
สอง ท่อนถ้า
ครับ
สอง ท่อนระยะยิงก็จะสูงขึ้น แล้วก็ระยะ
อืม
throw มันจะไกลขึ้น
ไปได้ไกลขึ้น
ใช่ครับ แต่ระยะที่แบบว่าเราเอาแบบเพื่อฟังสบายๆอาจจะตั้งแค่นี้ก็ได้ อันนี้คือเราตั้งให้เห็นฟีเจอร์มันว่ามันสามารถทำได้นะครับ
ครับ
เพราะว่า column array หลาย
ใช่
ๆ รุ่นไม่สามารถทำได้บางบางรุ่น
อืมใช่ใช่ใช่
บางยี่ห้ออาจจะเป็นท่อนเดียวชิ้นใหญ่ ๆ ยาวๆมาเลยบางคนบอกว่าผมแค่นั่งฟังอ่ะไม่ได้ยิงไกลขนาดนั้นทำยังไงดี
ครับ อืม อืม
ตัวนี้ตอบโจทย์ให้นะครับ คือเราสามารถถอดตรงกลางเพื่อให้มันเล็กลงได้เราสามารถ
ใช่ ครับ
adapt การใช้งานจริงได้ครับ
ถูกต้องเลย
ใช่ ค่อนข้างสะดวกอ่าสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรยุ่งยากผมว่าตัวนี้จบ
ใช่
อ่า นะครับ แต่ตัวนี้บอกก่อนว่ามันไม่มีบลูทูธเหมือนอย่างที่หลายๆคนคุ้นกัน
อืม
มันจะแบบเป็นลำโพงที่เราลองนึกถึงลำโพง ดี เอ็กซ์ อาร์ แล้วกัน ที่เป็นลำโพงแบบใส่ Input มี Link Output แบบดิบๆเลย
อ่า
ตัวนี้เป็นอย่างนั้นทำมาเพื่อใช้งานง่ายๆนะครับ
อืม
มันเลยแตกต่างกับ Stagepas วัน เค หน่อยนะครับ ในความคิดผม
แล้วก็ในส่วนของลำโพงซับใช้สิบสองนิ้วหนึ่งดอก
สิบสอง นิ้ว หนึ่ง ดอกแน่น
ครับ
ๆ เลย เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยผมว่าตัวลำโพง sub ของ Yamaha ถ้าหลาย ๆ คนทราบดีพวก ดี เอ็กซ์ เอส สิบสอง หรือ ดี เอ็กซ์ เอส สิบห้า เนี่ย เสียงค่อนข้างจะเกินตัวไปเยอะนะครับ สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วของ Yamaha โหดกว่าที่คิดอยู่
ใช่
นะครับ โดยเฉพาะเนี่ยพอมาเป็น sub เน้น ๆ ตัวเป็นตระกูล ดี เอ็กซ์ เนี่ยผมว่าผมเชื่อนะว่าในคุณภาพเสียงของตัว sub Yamaha เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันค่อนข้างจะซึมซึมได้ได้ดีเลยแหละคนฟังแล้วเรา
อืม
มัน
อ๋อ
ราบมากับพื้นอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ในความรู้สึกของเบส Yamaha มันจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งอันเนี้ยมันจะให้ character ของ low end ที่แบบที่เราได้ยินจากพวกลำโพงซับ Yamaha รุ่นสูง
อืมถูกต้องครับใช่
นะครับแต่มาอยู่ในลำโพง column array แทนวัสดุเป็นไม้ตรงนี้นะครับ
ครับ
โดยรอบตรงนี้เป็นไม้จะไม่ใช่พลาสติกเหมือนลำโพงพวกลำโพง
อืม
column array รุ่นธรรมดาทั่วไปนะครับ คือทำมาเพื่อแบบรองรับเสียงซับแหละ เอาง่ายๆเสียง
ใช่ใช่ใช่
low end มันจะสวยกว่าเยอะเลยนะครับ กับตู้ลำตู้ลำโพงที่เป็นไม้อย่างนี้นะครับ
สำหรับอุปกรณ์ในกล่องที่เราจะได้เนี่ยของตัว DXL1K เนี่ยมันจะมีถุง cover ให้ด้วยนะครับ
อืมมีถุงใส่มาให้ด้วย
อืม ใช่ครับ
ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนบางยี่ห้อไม่มีแถมให้แล้วกัน
อืม
อ่าเพราะบางคนจะเคยเจอปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่ว่าอ้าวแล้วผมจะพกพายังไงล่ะครับ
ใช่
ขึ้นรถไปเหรอบางทีเราขนย้ายอะไรอย่างนี้นะครับการที่ว่ามีกระเป๋าใส่มันก็ช่วยได้นะครับบางทีอาจจะเจอละอองน้ำฝนอะไรอย่างนี้
ใช่ ช่วยได้ อืมอืมอืม
ช่วยได้เหมือนกันนะครับซึ่งโอเคเลยครบชุดพร้อมใช้ครับ
ส่วนของ option เสริมก็มีเหมือนกันจะเป็นตัว dolly
dolly
ที่เป็น
ล้อ
ฐานแล้วก็มีมีล้อข้างใต้อ่าอันนั้นซื้อเพิ่มนะครับ
มีล้อให้ด้วย ซื้อเพิ่มนะครับอืมสะดวกเลยเอาสไลด์ได้ด้วย
<laughs> ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม สำหรับด้านหลังของ DXL1K ครับ ด้านหลังเนี่ยจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากใช้งานง่ายๆครับ ส่วนบนครับจะเป็นสัญญาณไฟบอกเราเป็น Protect กับสัญญาณ Power ส่วน Channel เนี่ยก็จะมีให้เรา สอง ช่องตรงนี้ครับ หนึ่ง กับ สอง จะเป็นปุ่ม Level ทั้ง สอง Channel เลยแยกกัน ก็จะมีสัญญาณเตือนคลิปให้เราด้วยครับตรงนี้ แล้วก็เป็นสัญญาณ Signal ธรรมดาสีเขียวให้เราครับสำหรับ Channel ที่หนึ่งเนี่ยเราจะสามารถเลือกปรับสวิตช์สัญญาณได้ด้วยที่เรามาเสียบไม่ว่าจะเป็นไมค์เราก็กดออกนะครับแต่ถ้าเป็นไลน์ก็กดเข้าไปครับส่วน Channel ที่ สอง ไม่ได้มีอะไรครับเป็นไลน์ปกติครับถัดมาทางด้านขวาสุดครับจะเป็นปุ่มสีแดงอันนี้เป็นปุ่ม Level ครับเป็นปุ่ม Main Master ของเขาเลย ก็จะมี limit ให้เราอีกหนึ่งจุดครับแจ้งเตือนเรา แล้วก็เป็นปุ่มโหมดครับเป็นสีเหลืองตรงนี้สามารถปรับโหมดการใช้งานได้ สาม อย่าง ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็น Music ก็คือตรงนี้ครับแต่ถ้าเราค่อยๆ ปรับลงมาครับเขาก็จะค่อยๆ low cut ลงไป ถ้าปรับสุดเลยเนี่ยก็จะอยู่ในโหมด Speech คือใช้ในงานพูดทั่วไป หรือถ้าเราหมุนมาทางด้านขวาครับก็จะเข้าไปสู่โหมดคลับอันนี้ก็ใช้งานเพื่อเพิ่มพลังเสียงของเบสขึ้นมาครับสำหรับในส่วน connector ด้านหลังครับจะมี Input ให้เราแบบ combo jack สองช่องเลยครับตรงนี้ก็สามารถใช้สายสัญญาณ เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือว่าจะเป็น phone ก็ได้มาเข้าตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็น Output ครับ Link Out เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้อีก หนึ่ง ช่องครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย Link Input เนี่ยก็คือรับสัญญาณ Link Out จากอีกตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็น Stagepas วัน เค Mark ทู ก็ได้ครับ Link Out ออกมาแล้วก็มา In เข้าตรงนี้ครับ ครับผมก็ได้ดูฟังก์ชันแล้วก็ชมเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พี่มงว่าไงครับ ตัวนี้สามารถนำไปใช้งานแบบไหนได้บ้างครับ
อืมผมมองว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะ work ได้ดีมาก ๆ กับพวกร้านอาหารผับบาร์ที่ไม่ได้ต้องการเครื่องเสียงที่ดังมากนะครับเหมาะกับวง folk band folk band หรือสมัยนี้คือเราจะเห็นว่าร้านอาหารหรือผับบาร์ทั่วไปเนี่ยก็จะมีวง
อืม ครับ
folk ที่แบบใช้กลองไฟฟ้านะครับง่ายๆ
อ๋อ
พวกนี้คือมันมี low end ที่มันพอรองรับกับกลองไฟฟ้าได้ดีอยู่แล้วอาจจะไม่ถึงขั้นอัดกลองสดกันไหว
อืม ครับ
นะครับสำหรับดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าใช้ฟังเพลงใช้เล่น
อืม
folk เนี่ยสบายสบายๆเลยใช้งานง่ายต่อกับมิกเซอร์ก็จบ
อืมใช่ใช่
นะครับอันนี้ค่อนข้าง work
ก็ใครที่สนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างตอนนี้ได้เลย เพื่อเข้ามาติดต่อสั่งซื้อออนไลน์กับทางเรานะครับ หรือเข้ามาชมรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ที่เว็บไซต์ audiocity dot co dot th ครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ช่วยพวกเรากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมทั้งสองคนขอลาไปก่อนครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ